พระนามพิเศษของกษัตริย์อยุธยาแต่ละพระองค์มีที่มาจากไหน ภาพวาดของชาวตะวันตกแสดงภาพกรุงศรีอยุธยาประมาณรัชกาลพระเจ้าปราสาททอง ในฤดูน้ำหลากที่น้ำท่วมพื้นที่โดยรอบ เหลือแต่เพียงเกาะเมือง มีกษัตริย์หลายพระองค์ปรากฏ พระนามพิเศษ ซึ่งในหนังสืออธิบายพระนามพระเจ้าแผ่นดินครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีกล่าวไว้ว่า ถ้าในแผ่นดินของพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใด มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอันเป็นพระเกียรติยศ จึงถวายพระนามพิเศษเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าแผ่นดินองค์นั้น หรืออธิบายง่ายๆ คือนามที่ถวายเพิ่มพระเกียรติยศ ภาพวาดกรุงศรีอยุธยาวาดโดยสตรุยยานยันซูนคศ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด นามที่ว่านั้นมีอะไรบ้าง หนึ่ง พระเจ้าช้างเผือกที่มาของพระนามนี้คือเมื่อพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใดได้ช้างเผือกมาสู่พระบารมี ก็จะถวายพระนามนี้ให้ สอง พระบรมไตรโลกนาถพระนามนี้มีความพิเศษมีมาตั้งแต่ศรีตรีภพธรณีชิตที่พระมหาสวามิสังฆราชถวายแก่พระเจ้าลิไทยกรุงสุโขทัย แต่ไม่ปรากฏว่าถวายให้แก่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเมื่อไหร่ เห็นอีกทีก็ปรากฏในแผนกกฎหมายตั้งแต่ครั้งแผ่นดินสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงใช้พระนามว่าสมเด็จพระรามาธิบดีบรมไตรโลกนาถ พระนามนี้ยังปรากฏกับพระเจ้าแผ่นดินองค์อื่น อย่าง มหาราชท้าวลบ ที่ปกครองเมืองเชียงใหม่ในเวลาเดียวกัน และเป็นคู่รบกับสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถอีกด้วย นอกจากนี้หลักฐานอื่นๆยังปรากฏการใช้พระนามนี้กับพระเจ้าทรงธรรม จึงทำให้ทราบว่าพระบรมไตรโลกนาถเป็นพระนามที่พิเศษ สาม พระมหาจักรพรรดิพระนามนี้จะถวายก็ต่อเมื่อกษัตริย์องค์นั้นทรงมีช้างเผือกถึงเจ็ดช้างและมีความพิเศษกว่าพระเจ้าช้างเผือก สี่ พระเจ้าทรงธรรมพระนามนี้ถวายแด่พระเจ้าลิไทยแห่งกรุงสุโขทัยเป็นครั้งแรก ก่อนจะใช้กับพระเจ้าทรงธรรมแห่งกรุงศรีอยุธยาด้วยเช่นกัน เป็นพระนามที่เรียกกันแต่ยังทรงดำรงพระชน มีที่มาจากคำว่าธรรมราชาที่เกิดกับพระเจ้าอโศกที่ทรงได้ชื่อว่าเป็นธรรมราชาโดยเรารับมาจากลังกาทวีปอีกทีหนึ่ง มักใช้ยกย่องคู่กับจักรพรรดิราช ห้า พระเจ้าปราสาททองเป็นพระนามที่ใช้ในพม่าก่อนและอยุธยาใช้ตามมาทีหลัง เป็นชื่อที่ใช้แต่ยังเสด็จดำรงพระชน ภาพ สมเด็จพระนารายณ์ทอดพระเนตรจันทรุปราคา ที่พระที่นั่งไกรสรศรีหราช บ้างเรียกพระที่นั่งเย็นหรือพระตำหนักทะเลชุบศร หก พระนารายณ์ปรากฏในหนังสือพระราชพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐ โดยฉบับหลวงครั้งแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เรียกพระนามสมเด็จพระนเรศวรว่า สมเด็จพระนารายณ์เป็นเจ้าในทุกแห่ง นอกจากนี้หนังสือตำนานแต่งครั้งกรุงศรีอยุธยา ประมาณสมัยสมเด็จพระเจ้าบรมโกษฐ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ก็ปรากฏการเรียกสมเด็จพระนเรศวรว่า สมเด็จพระนารายณ์เมืองหาง ทำให้เห็นว่ามีพระเจ้าแผ่นดินที่ทรงมีพระนามว่าพระนารายณ์หลายพระองค์ เพราะมีพระนารายณ์ลพบุรีด้วย พระนารายณ์จึงเป็นอีกหนึ่งพระนามที่พิเศษไม่แพ้พระนามอื่นๆ นอกจากนี้อีกหนึ่งพระนามในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คือ ปิยมหาราชาธิราช ก็เป็นพระนามพิเศษที่ปรากฏสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ เนื่องจากพระองค์ทรงเปรียบได้กับผู้เป็นที่รักของประชาชนในดินแดนสยาม